อ่ะ นี่ไง นี่ไง ได้สปินห้าพันอ่ะ คุณดูนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้ว เกะ CPZ หนุ่มหล่อหน้ามนคนปักใต้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาทำอะไรนะครับ ผมจะพาไป เล่นเกมนะครับ วันนี้จะพาไปเล่นเกม เกมเลยนะ เกมเลยนะ ที่ไปขโมยบ้านเพื่อนอะที่ไปขุดหลุมฝังบ้านเพื่อน นะครับ ไปตีบ้านเพื่อนเขาอะฮะคือเกม Coin Master นะครับ เกมหมูนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาอะไรมาบอกเทคนิคนะ การเข้าล็อกอินแต่ละวันนะครับทำอะไรบ้างนะแล้วก็การ เก็บเงินใช้เงินการเก็บสปินนะครับ แล้วก็เก็บดาวนะครับ มีกี่วิธีอะไรพวกนี้ฮะเกมนี้หลายคนอาจจะคาใจครับสำหรับสายไม่เติมกับสายทูใช่ไหม ผมเป็นสายไม่เติมเลยนะครับ ผมเล่นสาย อ่าดิบๆเลยนะ dark dark เลยซึ่ง ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ สายดิบๆ dark dark เขาจะเล่นกันยังไงนะครับ โดยวิธีของผมเองไปรับชมกันเลย โอเคนะครับ ก็เริ่มเข้าเกมกันเลยนะครับ วันนี้เราจะพา ไปเล่นแนวไหนนะครับ ตอนนี้ก็รับเงินรายวันได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ เรียก พันห้าร้อย แล้วกันนะ เรียกง่ายๆนะ คือถ้าเวลสูงๆเลเวลสูงๆดาวสูงๆเนี่ย คือบ้านมันก็จะแพงขึ้นนะครับ แล้วก็ การสร้างแต่ละครั้งมันยิ่งใช้ราคายิ่งใช้เงินเยอะนะครับโอเค เรามาเริ่มจากตรงไหน นะครับ จากตรงที่ นะครับ สูตรผมเลยนะ คือการกดไพ่นะครับ กดไพ่หาอะไร หาสปิน ตอนนี้สปินผมอะศูนย์เลยเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นเลยไหมศูนย์เลย ไม่มีเลย <laughs> โอ้โห โอเค เราก็มากดเนี่ย หีบสีม่วง นะครับ กดไปเรื่อยๆฮะ กดไปเรื่อยๆฮะ หนึ่งเลยทำไมต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีการแลก return นะครับ ของ การ์ดนะครับ ซึ่งนับเป็นนับเป็นจำนวนดาวนะครับ เอาไปแลกได้ถึงสามขั้นนะครับ ขั้นแรกใช้เจ็ดสิบห้าขั้นต่อไปก็ใช้ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด ขั้นที่สามเนี่ยจะเป็น สามพัน ดาวนะครับ เพื่อจะแลกในนั้นมีทั้งสปินนะครับ มีทั้งสปิน มีทั้งอาหารอาหารสัตว์ อาหารเพชรนะฮะ อาหารสัตว์อะครับ แล้วก็ เลเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ของตัวสัตว์นะครับ แล้วก็กดไพ่ได้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ โชคดีไหมวันนี้ ไม่ต้องกดให้หมดจำนวนเงินก็ได้ พอเราไปกดปุ๊บเราก็ไปแลกหีบนะครับ ถ้าโชคดีคุณจะได้การ์ดโจ๊กเกอร์นะครับ อ่ะ นี่ไง นี่ไง ได้สปินห้าพันอ่ะ คุณดูนะ นี่เห็นไหม คุณได้การ์ดโจ๊กเกอร์อ่ะ คุณเอาการ์ดโจ๊กเกอร์นั่นน่ะ โจ๊กอ่ะ ตัวโจ๊กอ่ะ ไปแทนตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ที่ว่ามันเหลือใบเดียวอ่ะ ใน ใน ในการ์ดสะสมมา คราวนี้ผมจะเพิ่มเดิมพันสปินอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหม เริ่มจากศูนย์เลยนะ ศูนย์สปิน ตอนนี้เราได้มาห้าพันแล้ว โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยสร้างบ้านนะครับ ถ้าเงินที่เราคำนวณแล้วอ่ะ ไม่สามารถสร้าง สร้างบ้านในด่านนั้นได้นะครับ คือแต่ละด่านเราต้องคำนวณนะ โอเค เรามาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงโบนัสรายวัน เห็นไหมครับ นี่คือโบนัสรายวันนะครับ ที่ว่าเราเล่นในเต็มก็จะได้ของจากเขา นี่คือที่หาสปินอย่างที่สองนะครับ อย่างแรกคือไพ่ใช่ไหม เปิดหีบ เอาไพ่ไปรีไซเคิลนะ อ่า เห็นไหม แล้วเราได้ของขวัญเยอะแยะเลยนะ วันหนึ่งวันอ่ะ นี่คือข้อดี เออ เราได้มาอีกสี่ร้อย เห็นไหม คือวันหนึ่งวันอ่ะ เรา เรา วันหนึ่งวันที่เราเข้าไปเล่นอ่ะ มันจะ reset ตลอดเวลานะครับ สายฟรีอ่ะ จะเข้าใจดีฮะ ว่าพอ reset ปุ๊บ มันก็จะมี เหมือนมีดวงอ่ะ มีดวงเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยเราได้เยอะเลยนะ บวกเยอะมาก ตรงนี้คือหลอดโบนัสรายวันนะครับ นี่เห็นไหม มันบวกอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยครับ เราแค่เก็บให้ครบแค่นั้นเองฮะ ครบตามจำนวน เดี๋ยวผมเพิ่มสปินไปเป็นสี่สิบแต่ละวันนะครับ
แต่ละวัน
ไปดูด้านขวามือนะครับ สายฟรีทั้งหลายนะครับ เมนูด้านขวามือมันจะบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรนะครับ โอ้ยมีคนขโมยมา ไม่เป็นไรฮะ ขโมยเลยครับ ผมไม่เคยไประรานใคร <laughs> ขโมยให้เต็มที่นะผมหาให้คุณใช้เอง <laughs> ด้านซ้ายไม่ต้องดูฮะ สำหรับสายเติมนะครับ ด้านซ้าย เราก็ตีฮะ ไม่มีอะไรมากอะ ไปแก้แค้นนิดนึง <laughs> ไปแก้แค้นนิดนึง ขอโทษนะครับ เพื่อเกม เกมนิดนึง สายฟรีนะ คิดแค่ว่า หาสปินยังไงนะครับ พอได้สปินมาเรากดเพื่อจะทำอะไร นะครับ ของผม ของผมถ้าได้สปินมาเยอะหน่อยนะครับ ผมก็จะเอามา เปิดโบนัสรายวันกับ สู้กับเพื่อนในทัวร์นาเมนต์ลึกลับนะครับ ส่วนได้สปินมาน้อยหน่อยนะครับ น้อยๆอ่ะ ผม ผมแนะนำคือบวกกดบวกให้หมดเลยนะ แล้วก็ไปเปิดหีบ หีบม่วงนะครับ เพื่อจะเอาไพ่นะ ไปรีไซเคิลนะครับ แลกกล่อง สามพัน มานะครับ สปินในกล่อง สามพัน นะ เรามาต่อยอดได้นะครับ ต่อยอดก็คือเอามาบวกเพิ่มอย่างเงี้ย บวกไปเรื่อยๆนะครับ คนผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า อ่า สปินเนี่ยหาได้จากที่ไหนบ้าง หลายคนก็รู้แล้วนะ ผมว่าไม่จำเป็นต้องบอกนะ แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆว่าสปินเนี่ย หาได้ จากหีบ สามพัน นะครับ โบนัสรายวัน แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็สะสมไพ่สี่อย่าง สี่อย่างนะ หลักๆเลยนะครับ ส่วนมีอีกหลายวิธีไหมแล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ผมจะหาได้แค่ประมาณนี้ฮะ โอเค มาประเด็นเรื่องที่สองครับ ประเด็นเรื่องที่สองคือเรื่องเงิน เงินนะครับ คือผมอยากให้ท่านผู้ชมคำนวณนะ คำนวณยังไง คือผมอยากให้ท่านผู้ชมอ่ะคำนวณ ว่าแต่ละด่านเนี่ย ท่านผู้ชมใช้เงินกี่บาทในการข้ามด่านใช่ไหมฮะ อย่างของผมเนี่ย ผมคำนวณไว้ประมาณ หกพัน เอ้ย ห้าพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นฮะ ในด่าน สิบหก ร้อยสิบหก นะครับ ประมาณ เอ่อ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพัน เผื่อไว้เลยสาม ถ้าเราคำนวณมาแล้วออกมาเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม เผื่อไปประมาณสักสอง สามร้อยนะครับ ซึ่งพอเราผ่านด่าน พอผ่านด่านไปได้เนี่ย เราก็บวกเพิ่มแต่ละครั้งไปคือทีละสามร้อยจาก ห้าพันเจ็ดร้อย เป็น หกพัน หกพันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ผมคร่าวๆไว้ก็คือเผื่อไว้ฮะ เผื่อไว้ เพื่ออะไร เพื่อถ้าเงินไม่พอ คือหมายถึงว่าเวลาสร้างแล้วเราสร้างไปแล้วไง แล้วเงินไม่พอ พอเงินไม่พอปุ๊บ ซวยครับ บ้านค้างไว้ สปินก็หมดเพื่อนตี รับรองว่าเละครับ เราต้องมาบวกเพิ่มอีกนะ เราต้องมาเสียตังค์เพิ่มจาก เดิมอีกด้วยซ้ำเพื่อค่าซ่อมใช่ไหม สังเกตได้ผมเวลาจะสร้างอะครับ ผมจะไม่ค่อยได้สร้างนะ ผมจะน้อยมากที่จะสร้างยกเว้นวันไหนสปินบูมบูมนะฮะ สปินหนักๆนะครับ ผมจะบวก บวก บวกแล้วเอาไปสร้างนะครับ ขาดเท่าไหร่แล้วก็บวกต่อใช่ไหม บวกแล้วก็ไปสร้างนะครับ เพื่ออะไร เพื่ออย่าให้มีเงินค้างในบัญชีเวลาที่เราไม่เล่นนะฮะ สองเลยก็คือ อืม เราคำนวณมาพอดีฮะ พอได้พอดีปุ๊บ เรา พอวันนั้นวันหนึ่งคือเราพอแล้ว นี่ นี่คือการใช้เงินนะครับ บางคนบอกว่าพี่ เอ่อ พอดีว่าผมสร้างเสร็จแล้วแต่ตังเงินอ่ะมันยังเหลืออีกนะ ผมจะบวกต่ออีกไหม สปินก็หมดแล้ว ผมแนะนำว่าไม่ต้องบวกต่อฮะ ไปกดหีบเลยฮะ ไปกดหีบไพ่สีม่วงครับ กดกดกดใช้ยังไงได้เงินให้หมดเกลี้ยงเพดานเลยฮะ ขี้งกหน่อยฮะ อย่าให้เพื่อนปล้นนะ บวกไปเลยฮะ ระหว่างทาง ระหว่างทางนั้น ถ้าเพื่อนจะปล้นก็ปล่อยครับ ไม่เป็นไรครับ แต่เราอย่าเอาเงินไว้ในบัญชีหลายบาทนะ ถ้าไว้หลายบาทเพื่อนปล้นเราเสียดายเปล่าเห็นไหม ทีละสี่เก้าล้านก็เป็นไงก็ได้กล่องหนึ่งแล้วอ่ะ ใช่ไหม โอเค การใช้เงินก็โดยรวมมีใช้ได้แค่นี้เปิดหีบสร้างบ้าน นะครับ บางทีมันจะมีอ่าอีเวนต์ด้านขวามือเนี่ย ไปไปบวกไพ่อีกทีนึง อ่า นั้นเราเข้าไปเล่นได้นะ เดี๋ยววันไหนมันมีเดี๋ยวผมจะถ่ายออกมาให้ดูอย่างที่สามนะครับคือการตั้งเป้าหมาย ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันผมจะตั้งเป้าหมายครับต้องดูปัจจัยด้วย หนึ่งคือสปินนะถ้าสปินเยอะนะครับเป้าหมายคือเราต้องเป็นที่หนึ่งในทัวร์นาเมนต์ลึกลับให้ได้นะครับ สองเลยนะคืออ่าการไป บวกหลอด โบนัสรายวันนะครับบวกหลอดโบนัสรายวันเนี่ย ที่จริงมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับแต่ผมมีเทคนิคฮะบวกหลอดถ้าคุณมีสปินเยอะหน่อยคุณก็เดิมพันสูงหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเปิดเกมมาแรกๆเนี่ยดวงคุณยังมีอยู่เข้าใจไหม มันใส่ตุ้มเดียวเลยเป็นร้อยหนึ่งเลยก็ได้นะครับแปดสิบก็ได้ สี่สิบก็ได้ครับแล้วแต่จำนวนสปินของคุณนะครับไอ้นี่มันจะดีหน่อยเพราะช่วงแรกๆเราเข้าเกมเนี่ยเราจะ มีดวงหน่อยหนึ่งนะถ้าเกิดแบบทีทีแล้วมันยังไม่ขึ้นนะ ให้อดใจรออีกนิดนึงครับ อาจจะเบาเดิมพันลงมาอีกนิดนึงนะครับอย่างสุดท้ายคือดาวหนึ่งเลยคุณจะได้จากสัตว์เลี้ยงนะครับไอ้นี่คือแนะนำเลยฮะ เก็บ อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงไว้นะบวกสัตว์เลี้ยงตัวไหนตัวนั้นไปเลยนี่คือเทคนิคผมฮะตัวไหนตัวนั้นเลยเลยมันอยู่ที่เลเวล เลเวลสี่สิบเอ็ดนะครับน้องหนูน้องจิ้งจอกของผม และดูครับบวก บวกดาวทีละแปดสิบสี่ นะครับถ้าอยากจะเอามากๆนะอย่างที่สาม สามเลยนะคือการเปิดหีบหาไพ่ครับนั่นคือก็จะบวกนะครับแค่นั้นเองแต่สร้างบ้านเนี่ยถ้าเงินไม่ครบเนี่ยอย่าสร้างเด็ดขาดนะเพื่อนตีตาย นะครับและ เทคนิคสุดท้ายของผมในวันนี้คือก่อนเราจะออกจากเกมเนี่ยผมจะใช้เงินให้หมดนะครับเลี่ยงเลยนะน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เลย หนึ่งเลยครับ ถ้าเราไม่มีสปินแล้วใช่ไหมหรืออาจจะมีสปินอยู่นะครับ คือสปินเนี่ยสำคัญหนึ่งเอ้ยคือสปินเนี่ยสำคัญนะครับเก็บไว้ก็ได้หรือไม่เก็บไว้ก็ได้นะครับ ก่อนก่อนเราจะออกจากเกมนะสองคือเงินครับ สองคือเงินสองอย่างนี้เองฮะ หนึ่งคือสปินสองคือเงิน สปินเนี่ยคุณจะเก็บไว้ก็ได้หรือว่าคุณจะกดให้หมดเลยก็ได้แต่ผมแนะนำให้เก็บไว้บ้างนะครับเพื่อวันถัดไปนะครับ สองคือเงินนะครับเงินเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเหลือจากการสร้างหรือว่าขาดอีกนิดหน่อยเพื่อจะสร้างได้นะครับเช็คสปินคุณบวกให้ถึงฮะบวกให้ถึงเงินที่จะ สร้างสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ แต่แต่ถ้าสปินคุณไม่พอแต่เงินคุณขาดอีกนิดนึงอ่ะคุณไม่ต้องไปเสียดายนะคุณไม่ต้องเสียดายคุณไปเปิดหีบเลยเปิดหีบทิ้งเลยนะครับ เปิดหีบม่วงเลยเปิดไพ่เปิดไพ่เลยเปิดหาไพ่เปิดไปอย่างนั้นนะทั้งวันนะครับอย่าทิ้งไว้อะเสียดายไอ้เสียดายจริงๆคือเพื่อนขโมยเนี่ยมันเสียดายมากใช่ไหม เราเปิดเปิดเปิดปุ๊บ เราก็เอาดาวไอ้ขยะมารีไซเคิลนะไพ่ที่เราได้ซ้ำเนี่ยเอามารีไซเคิลนะครับ เผลอๆเราได้สปินมาอีกเราอาจจะได้ไพ่ดีๆอีกและสำคัญคือได้ไพ่โจ๊กเกอร์เนี่ยครับ สำคัญมากนะครับมีแค่นี้อยากจะฝากไว้โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ติชมแนะนำผมได้ทางคอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามและกด ถูกการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ